สวัสดีปีใหม่ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในจักรวาลนี้ อำนวยพรให้ชาวสิงห์ทุกคนโชคดี มีเงินมีทองมากยิ่งยิ่งขึ้น สุขภาพแข็งแรง สวยๆหล่อๆกันทุกคน การงานการเรียนครอบครัวความรักก็ขอให้โชคดี มีความสุขกันทุกคนนะคะ ก็มาเปิดไพ่ราศีสิงห์เดือนแรกของปีนี้กันก็คือเดือนมกราคม ชาวราศีสิงห์ก็จะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน การเปิดไพ่นี่ก็จะเป็นการทายไพ่แบบรวมๆทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเป็นรายบุคคลไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขออภัยมาล่วงหน้าค่ะ เปิดไพ่ ยี่สิบ ใบมีไพ่เหมือนกันอยู่สองคู่ก็คือไพ่ Justice กับ The Sun ก็เป็นไพ่ที่ดีทั้งคู่นะคะ แต่ว่า Justice ที่ได้มาทั้งสองใบก็จะกลับหัว ก็อาจจะหมายถึงเรื่องเกี่ยวกับพวกคดีความการฟ้องร้อง พวกเสียค่าปรับเสียผลประโยชน์ ถูกเอาเปรียบมัดมือชก คือก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นเรื่องราวอย่างนี้ค่ะ แล้วก็แต่ถ้าหากว่าท่านทำงานที่เกี่ยวกับพวกตำรวจ เกี่ยวกับศาล ทำงานที่ศาล หรือทำงานแผนกเร่งรัดหนี้สิน ทำประกันภัยประกันชีวิต งานที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ก็ถือว่าตรงตามที่ไพ่เปิดออกมานะคะ ส่วนไพ่ The Sun เป็นเป็นเด็กขี่ม้านะคะ The Sun ก็เป็นพระอาทิตย์ ก็เป็นเหมือนดาวฤกษ์ที่มีแสงอยู่อยู่ในตัวเองนะคะ มีความสามารถ มีพลัง มีชัยชนะ เพราะว่าเป็นพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะมีแสงในตัวเองมาให้พลังชีวิตให้ความสุข มีทางออก เวลาที่มีปัญหาก็จะมีคนช่วยเหลือ หรือก็จะมีสติปัญญาที่จะสามารถเอาตัวรอดไปได้ ไพ่ตัวตนที่จับได้ก็จะเป็นไพ่ The Chariot กลับหัวนะคะ แล้วก็เป็น Tower กลับหัวด้วย คือถ้าตามไพ่ก็คือชาวสิงห์ก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง Tower นี่ก็เป็นพวกที่อยู่อาศัยที่ทำงาน รวมทั้งสถานที่การเรียนการศึกษาด้วยนะคะ ก็จะรวมไปหมดเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าอาจจะมีเรื่องให้เราย้ายที่ทำงาน หรือว่าย้ายบ้าน หรือว่าต้องออกจากงาน อาจจะเป็นพวกคดีความ เอ่อ เกี่ยวกับบ้านที่ต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้ว ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการกระทำของตัวเองนะคะ แล้วอันนี้ก็จะรวมถึงทางด้านอุบัติเหตุด้วยนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเดินทาง รวมถึงการแข่งขันการเรียนการศึกษา คนที่เรียนอยู่ก็อาจจะมีอุปสรรคการเรียนการศึกษา หรืออาจจะย้าย ย้ายที่ศึกษา ย้ายที่ย้ายย้ายโรงเรียน ย้ายสถานศึกษา ไพ่ใบสุดท้ายนี่จะได้สิบดาบที่คนนอนแล้วก็มีดาบปักอยู่นะคะ ก็บางทีมันก็เป็นไพ่ที่แบบหมายถึงการแบบไร้หนทางต่อสู้ ถูกหักหลัง การแพ้ความ แพ้คดีความ คือมีปัญหามากที่สุดก็อาจจะหมายถึงที่พักอาศัยนะคะ ถ้าดูไพ่รวมๆ รวมถึงปัญหาในครอบครัว ก็เน้นหนักไปที่เรื่องการเงินนะคะ อาจจะเป็นสภาพการเงินที่ว่าไม่คล่องตัวล่าช้า หมุนเงินไม่ทัน รวมถึงการหักหลังการไม่ซื่อสัตย์ การถูกเอารับเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันด้วยค่ะ การงานการเรียนการศึกษา ชีวิตโดยทั่วๆไปนะคะ ก็คือถ้าเป็นการงานก็ยังไม่ค่อยรับรับรื่นเท่าไหร่ โดยเฉพาะท่านที่เพิ่งจะเริ่มงานเริ่มโปรเจกต์ก็อาจจะ ต้องเสียเงินในเรื่องที่อาจจะไม่ต้อง ไม่ต้องเสียนะคะ หรือว่าถูกโกง มีปัญหาในที่ทำงานเพื่อนร่วมงาน เจ้านาย หรือว่าอาจจะต้อง ออกจากงาน แต่ก็ใจเย็นๆไปนะคะ บางทีอาจจะหมายถึงว่าที่เราอาจจะต้องมา work from home นะคะ เพราะว่าตอนนี้โควิดมีใช่ไหมคะ บางคนก็อาจจะ ย้ายที่ทำงานจากที่ออฟฟิศก็มาทำที่บ้านเราเอง ก็ถือว่าแค่แก้เคล็ดไปก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็แค่ย้ายที่ทำงาน ก็มาเรื่องการเงินโชคลาภนะคะ เดือนนี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ ก็คือเหมือนกับต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วนะคะ คือถ้าไม่นับดวงว่าเป็นคือนี่เป็นทายไพ่รวมๆนะคะ ก็อาจจะทายเพียงแค่ว่าชาวสิงห์เดือนนี้ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความ อาจจะต้องใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ หรือว่าการที่จะต้องนำเอาเงินที่เก็บไว้มาใช้ คือเดือนนี้เดือนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องบ้านเรื่องที่ทำงาน ถ้าเล็กๆน้อยๆก็อาจจะเป็นพวกเสียค่าปรับ ค่าประกันรถ ย้ายที่ทำงาน ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ อย่างบางคนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกค่าเทอม ค่าการเรียนการศึกษาของตัวเอง หรือของคนในครอบครัว โชคลาภนี่จะว่าไปแล้วชาวสิงห์บางคนก็จะได้รับเงินพิเศษนะคะ ก็ถือว่ามีเงินก้อนเข้ามา สำหรับบางท่านนะคะ คือเรียกว่ามีเงินมีจำเป็นต้องจ่ายออกไปก็ยังมีเงินเข้ามา และบางคนก็อาจจะใช้เงินในการปรับปรับปรุง ที่พักอาศัย ก็บางคนก็อาจจะซื้อเสื้อผ้า เครื่องสำอางของสวยๆงามๆ คือตามฐานะของแต่ละคนค่ะ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เงินเกี่ยวกับการ ตกแต่งให้ ให้ที่พักอาศัยสวยงาม หรือตกแต่งให้ตัวเราเองเนี่ยสวยงาม ครอบครัวความรักก็มีปัญหาพวกรักซ้อนซ่อนรักก็ยังมีนะคะเดือนนี้ อาจจะแอบไปรักคนที่อายุมากกว่ารักคนมีเจ้าของ หรือว่ามีปัญหากับคู่รักการใช้อารมณ์ เดือนนี้ชาวสิงห์จับได้ดีวิลด้วยนะคะก็อาจจะมีการใช้อารมณ์ต่อกัน รวมถึงการทะเลาะกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ความ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องจะต้องทะเลาะกับทุกคนนะคะหมายถึงว่าถ้าเราใช้อารมณ์ก็มีโอกาสที่จะทะเลาะกันได้นะคะ คือถ้าเราใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนี่ก็ มีโอกาสที่จะ โต้แย้งกัน แล้วก็ระวังเรื่องการถูกหลอกด้วยนะคะ บุตรบริวารเด็กๆญาติผู้ใหญ่ คู่รักแฟน สัตว์เลี้ยงอาจจะเจ็บป่วยหรือว่าทำให้ท่านต้องเดือดเดือดเนื้อร้อนใจอ่ะ ให้ทำทำให้ท่านต้องยุ่งยาก พวกรถราวอุบัติเหตุ ของของตัวเราเองหรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้นะคะ คือเป็นปัญหาที่เกิดมา เกิดมาจากรถนะคะแล้วก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับญาติลูกน้องบริวารคือชาวสิงห์ก็ต้องใกล้ชิดเป็นพิเศษนะคะในเดือนนี้ บางคนก็อาจจะมีบางคนนะคะอาจจะต้องไปงานขาวดำ ไปวัดไปโบสถ์ มาด้านสุขภาพก็ให้ระวังพวกโรคโรคเครียดโรคซึมเศร้า โรควิตกจริต ส่วนทางกายภาพร่างกายอะไรพวกนี้ก็อาจจะหกก็ล้มลื่นล้มมันก็เป็นได้สองอย่างนะคะ สุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายด้วย แล้วก็อาจจะมีเรื่องต้องไปโรงพยาบาลไปหาหมอ อันนี้ก็บางทีไปโรงพยาบาลก็อาจจะไปเยี่ยมผู้ป่วยก็ได้นะคะ สรุปเดือนมกราคมชาวราศีสิงห์ก็ให้ระวังนะคะก็คือระวังพวกคดีความนี่แหละค่ะ แต่ถ้าเป็นน้อยๆก็อาจจะเป็นเสียค่าปรับ ขับรถยานพาหนะ หรืออาจจะมีอุบัติเหตุให้เสียเงินให้เจ็บตัวบ้าง สำหรับบางคนนะคะหรือไม่ก็พวกพรบประกันท่านก็อย่าให้ขาดนะคะทำให้เรียบร้อย ถ้าซีเรียสมากขึ้นก็จะเป็นพวกอืมพวกติดหนี้สิน แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องบ้านอย่างเงี้ย บางคนก็อาจจะถูกยึดบ้านหรือต้องเปลี่ยนบ้านอย่างเงี้ยแล้วแต่บางคนนะคะหรือว่าบางคนที่มีที่ทำงานก็อาจจะมีปัญหาที่ทำให้เราเครียดหรือว่า คือเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับที่ทำงาน ที่การค้าของตัวเองนะคะมันจะเป็นพวกปัญหาเกี่ยวกับทางบ้านหรือว่าที่ทำงานทำเลค้าขาย ก็ เรื่องบ้านเรื่องที่ทำงานทำเลค้าขายการตกงานรายได้หด งานอิสระก็ก็มีก็มีอุปสรรคเหมือนกันนะคะก็คือเหมือนรายได้ก็น้อยลง การหมุนเงินก็อาจจะไม่คล่องเท่าไหร่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดือนนี้ แล้วก็ระวังที่เล่าให้ฟังก็คืออุบัติเหตุหกล้มผ่าตัดกระดูกฟัน มีงานขาวดำสำหรับบางคน ชาวสิงห์ที่ชอบปฏิบัติธรรมนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ไปคือถูกยกเลิก แต่จริงๆช่วงนี้เดือนนี้ก็โควิด ก็คิดว่าคงจะงดอยู่แล้วค่ะสำหรับท่านที่ไปปฏิบัติธรรมนะคะ ชาวสิงห์บางคนก็อาจจะมีความสุข นี่บางคนชาวสิงห์บางคนก็มีบางบางท่านก็มีความสุขกับการจ่ายเงิน คือจ่ายเงินเยอะก็จริงแต่ว่าก็มีเงินให้จ่าย ตกแต่งบ้านเสริมสวยให้ตัวเอง ส่วนที่น่าสนใจน่าว้าวก็คือ ลำบากแล้วก็สำหรับคนที่ลำบากเนี่ยก็จะหาทางแก้ไขได้ คือมีปัญญาที่จะแก้ไขได้ หรือว่ามีคนมาช่วยเหลือในที่สุด ท่านที่ทำดีทำกุศลทำสิ่งที่ถูกต้อง ก็จะได้พบสิ่งที่ดีๆมีโชค ซึ่งอาจจะช้าหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่มานะคะ ก็จบแล้วค่ะ ขอบคุณที่กรุณารับฟังคลิปจนจบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคุณมีองค์ด้วยค่ะ หวังว่าชาวราศีสิงห์ทุกท่านก็จะมีความสุข แล้วก็โชคดีในปีใหม่นี้นะคะ อาจจะขลุกขลักไปบ้างสำหรับบางท่าน แต่ก็คิดว่าท่านจะต้องผ่านไป ได้อย่างดี แล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ